คอร์สวิดีโอแนะนำหลักสูตรกลยุทธ์การตลาดออนไลน์ขั้นสูงสำหรับเจ้าของธุรกิจนะครับ ซึ่งเนื้อหาพวกนี้ผมถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ที่ผ่านคอร์สรับเหมาก่อสร้างของผมทั้ง ห้าร้อย คนนะครับ ที่ผ่านคอร์สนี้มาแล้วนะครับ เนื้อหาในหลักสูตรประกอบด้วย สาม ส่วนนะครับ คือเป็นเคล็ดวิชาทองคำสำหรับเจ้าของธุรกิจปัจจุบันนี้เลยนะครับ เคล็ดวิชาแรกนะครับก็คือคอนเทนต์เงินล้าน เป็นวิชาการเขียนคอนเทนต์นะครับ ทั้งหลายรูปแบบนะครับ การเขียนคอนเทนต์นี้ ผมเอามาจากประสบการณ์จริงของผมนะครับ สามารถ สร้างเงิน สิบ ล้านบาทภายในระยะเวลา ห้า เดือนได้แล้วนะครับ คอนเทนต์ที่ผมเขียน หนึ่ง คอนเทนต์ ซึ่งความรู้พวกนี้ผมมาถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ของผมนะครับ คอนเทนต์ สำหรับวิชาคอนเทนต์เงินล้านนะครับ ใครที่ได้เรียนนะครับ จะมีเป็นคนกลุ่มน้อยเท่านั้นที่ได้รู้จักศาสตร์นี้ เพราะว่าศาสตร์นี้จะรู้จักเฉพาะเอเจนซี่เท่านั้น แต่สิ่งพวกนี้ผมมาถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ของผมนะครับ เคล็ดวิชาที่สองก็คือ การยิง ad Facebook ขั้นสูงนะครับ การยิง ad Facebook ขั้นสูงเนี่ยเป็นการวางแผนในการยิงเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ หนึ่งเดือนแรกยิงเพื่ออะไร มีกลยุทธ์อย่างไรในการยิงนะครับ มาแกะรอยวิธีการยิง ad Facebook เพื่อให้ได้ยอดขายเดือนละ สาม ล้าน ห้า ล้านของผมที่เห็นผลมาแล้วนะครับ เคล็ดวิชาที่สาม ที่ถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ก็คือ Google AdWords นะครับ ซึ่งผมใช้ในการหางานในธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ทำให้มีงานต่อเนื่องตลอดนะครับ มีงานหล่อเลี้ยงทีมตลอดนะครับ ผมจะมาถ่ายทอดให้ Google AdWords ของผมที่ผมตั้งค่าใช้งบประมาณวันละ ห้าร้อย บาท แต่สร้างยอดขาย วันละ หนึ่งแสน ถึง สามแสน บาทต่อวัน รวมๆแล้วยอดขายเดือนหนึ่ง หนึ่งล้านถึง สามล้านบาทต่อเดือนสำหรับ Google AdWords ซึ่งผมก็ใช้ทั้งสองวิชานี้ กลั่นตรงจากประสบการณ์มาถ่ายทอดให้ หากใครสนใจอยากเรียนรู้ สาม เคล็ดวิชาทองคำสำหรับเจ้าของธุรกิจนะครับ ซึ่งจำเป็นมากๆสำหรับเจ้าของธุรกิจ ถ่ายทอดโดยนักธุรกิจ ผมเป็นเจ้าของบริษัทมา สิบห้า ปีแล้วนะครับ ทำธุรกิจมา สิบห้า ปี ถ่ายทอดให้ทุกกลเม็ดทุกกลยุทธ์นะครับ เชิญมาศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ตามที่อยู่ข้างล่างใต้คอร์สนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ